สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูบุ๋มกับบทเรียนออนไลน์ของนักเรียนชั้นระดับประถมศึกษาปีที่สี่ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ สำหรับการเรียนออนไลน์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ครูบุ๋มหวังว่านักเรียนจะได้รับการเรียนรู้จากกิจกรรมที่หลากหลาย และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมการเรียนรู้กันในวันนี้ ครูบุ๋มขอทบทวนกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผ่านมา ว่าเราได้เรียนอะไรไปบ้างเกี่ยวกับการจำแนกสัตว์นั่นเองค่ะ สำหรับการจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่ม นักเรียนใช้เกณฑ์อะไรเป็นเกณฑ์ในการจัดกลุ่มคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือเกณฑ์การมีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้นักเรียนได้กลุ่มสัตว์ออกเป็นกี่กลุ่มเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะสองกลุ่มนั่นเองค่ะ คือกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังและกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้แบ่งกลุ่มสัตว์ออกเป็นสองกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ แล้วกลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง นักเรียนคิดว่าสามารถแบ่งกลุ่มสัตว์ออกได้อีกไหมคะ ใช่แล้วค่ะ สามารถจัดกลุ่มสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังออกเป็นกลุ่มได้อีก โดยสามารถแบ่งกลุ่มออกเป็นกี่กลุ่มเอ่ย เก่งมากค่ะ ห้ากลุ่มนั่นเอง โดยประกอบไปด้วยกลุ่มปลา กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก กลุ่มนก และกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนั่นเองค่ะ จากการเรียนรู้ที่ผ่านมานักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังไปแล้วกี่กลุ่มคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนได้เรียนไปแล้วทั้งหมด สาม กลุ่ม นั่นก็คือ กลุ่มปลา กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน และกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเองค่ะ วันนี้ครูบุ๋มเลยจะมาทบทวนเกี่ยวกับลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์ทั้งสามกลุ่ม โดยจะให้นักเรียนเล่นเกม Who am I หรือฉันคือใครนั่นเองค่ะ ซึ่งไปรับชมและร่วมกันตอบคำถามอย่างตั้งใจด้วยนะคะ ไปกันเลย เกม Who am I ฉันคือใคร กติกาเกม หนึ่ง จะมีข้อความที่บ่งบอกถึงลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลัง กลุ่มปลา สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สอง จากนั้นให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามว่าข้อความดังกล่าวหมายถึงสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใด เมื่อเข้าใจกติกาแล้วเราไปเริ่มคำถามในข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่ง ลักษณะผิวหนังหนา มีเกล็ดแข็งและแห้ง หรือมีกระดองแข็งห่อหุ้มทั่วลำตัว ข้อความนี้เป็นลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใดคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนั่นเอง ต่อมาในข้อที่สอง มีรูปร่างเรียวยาว มีครีบ บางชนิดมีเกล็ด บางชนิดไม่มีเกล็ด ลักษณะดังกล่าวเป็นลักษณะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใดคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือกลุ่มปลานั่นเอง ข้อที่สาม ลักษณะผิวหนังบาง และไม่มีเกล็ด ผิวหนังชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เป็นลักษณะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใดคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเอง ข้อที่สี่ หายใจด้วยเหงือกใช้ครีบและกล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ เป็นสัตว์เลือดเย็น เป็นลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใดคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือกลุ่มปลานั่นเอง ห้า ตัวอ่อนหายใจด้วยเหงือก ส่วนตัวเต็มวัยหายใจด้วยปอด เป็นสัตว์เลือดเย็น ข้อความดังกล่าวเป็นลักษณะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใดคะ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนั่นเอง ข้อที่หก หายใจโดยใช้ปอด ออกลูกเป็นไข่ เป็นสัตว์เลือดเย็น ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก แต่บางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ เป็นลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใดคะ เก่งมากค่ะ นั่นก็คือกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเล่นเกมทบทวนความรู้ Who am I หรือฉันคือใคร นักเรียนสามารถตอบคำถามได้ทุกข้อเลยไหมคะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องครบทุกข้อ ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติม หรือทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมาได้เลยค่ะ เมื่อเราได้ทบทวนเกี่ยวกับลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลา กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานและกลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกแล้ว มาดูกันสิคะว่าวันนี้ครูบุ๋มจะให้นักเรียนได้เรียนรู้และทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องอะไร ซึ่งก่อนอื่นเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันก่อนค่ะ ไปดูกันเลย หลังจากที่เราได้รับชมคลิปวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าวันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใด ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือกลุ่มนกนั่นเองค่ะ เมื่อเราทราบแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ดังนั้นครูบุ๋มขอแจ้งจุดประสงค์ของการทำกิจกรรมในครั้งนี้ก่อนเลยนะคะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสังเกตและอธิบายเกี่ยวกับลักษณะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนก สอง เพื่อให้นักเรียนสำรวจและสืบค้นข้อมูลเพื่อยกตัวอย่างสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนก
แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมการเรียนรู้กัน ครูบุ๋มมี สามคำถามมาให้นักเรียนช่วยกันตอบคำถามค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ นั่นคือเรื่องลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนก นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีใด ด้วยการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การจำแนกประเภท การตีความหมายข้อมูล และลงข้อสรุปค่ะ เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะทำอะไรได้ นักเรียนจะสามารถอธิบายเกี่ยวกับลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนก และสามารถยกตัวอย่างสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนกได้นั่นเองค่ะ
แล้วนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนกมีลักษณะอย่างไรบ้าง แต่ถ้านักเรียนยังไม่ทราบ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนก สัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนก เป็นกลุ่มสัตว์ที่เปลี่ยนขาคู่หน้าเป็นปีก สัตว์กลุ่มนี้ออกลูกเป็นไข่ มีทั้งบินได้และบินไม่ได้ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก ตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มนกที่บินได้ เช่น ไก่ เป็ด นกแก้ว ตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มนกที่บินไม่ได้ เช่น นกกระจอกเทศ นกอีมู นกเพนกวิน ลักษณะสำคัญคือ มีสองขา มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้า และมีปีกหนึ่งคู่ รูปร่างเพรียว ร่างกายปกคลุมด้วยขนเป็นแผงและเป็นปุย ปากเป็นจะงอยแหลม ไม่มีฟัน ซึ่งลักษณะของปากนกแต่ละชนิดก็มีความแตกต่างกันออกไปตามลักษณะการกินอาหารของนก เช่น กลุ่มที่กินพืชเป็นหลัก ตัวอย่างเช่น ปากโค้งจะมีความยาวและปลายแหลม เพื่อใช้กินอาหารจำพวกน้ำหวานจากดอกไม้ หรือปากกรวยที่มีลักษณะเป็นปากสั้นใหญ่และแหลม เพื่อใช้กินอาหารจำพวกเมล็ดพืชหรือธัญพืชต่างๆ พบในนกกระจอก นกกระจาบ หรือกลุ่มที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ เช่น นกปากแบนหรือปากเป็ด ลักษณะปากค่อนข้างสั้น จะกินอาหารจำพวกพืช หรือสัตว์น้ำ หรือปากทู่ จะพบในพวกไก่ โดยปากจะค่อนข้างเรียว ปลายแหลมแต่ไม่คม ใช้ในการกินอาหารตามหน้าดิน ซึ่งนอกจากตัวอย่างดังกล่าว ยังมีลักษณะของปากนกอีกมากมาย เป็นไปตามลักษณะการกินของนกแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ กระดูกทั่วร่างกายเป็นโพรง กลวง และเบา มีถุงลมติดกับปอด เพื่อช่วยในการแลกเปลี่ยนแก๊สได้ดีในขณะที่บิน อุณหภูมิในร่างกายคงที่ ไม่เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมที่อาศัย จัดเป็นสัตว์เลือดอุ่น ดังนั้นเมื่อใกล้ถึงฤดูหนาว นกจะมีการอพยพย้ายถิ่นฐานจากบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็น ไปอยู่ในที่ที่มีอากาศอบอุ่นมากกว่า และเมื่อถึงฤดูร้อนก็จะอพยพกลับสู่ถิ่นฐานเดิม การเคลื่อนที่ เคลื่อนที่โดยการเดิน กระโดด วิ่ง หรือบิน และบางชนิดสามารถว่ายน้ำได้ เช่น เป็ด ห่าน หงส์ นกเป็ดน้ำ นกเพนกวิน เป็นต้น การหายใจ หายใจโดยใช้ปอด การแบ่งประเภทของสัตว์ในกลุ่มนก สามารถแบ่งสัตว์กลุ่มนี้ตามลักษณะการบินได้สองพวกคือ หนึ่ง จำพวกที่บินได้ สามารถใช้ปีกในการบินไปมาในอากาศได้อย่างรวดเร็ว แต่มีบางพวกปรับโครงสร้างของร่างกายให้เหมาะสมกับสถานที่อยู่อาศัย จึงบินได้ต่ำ เช่น ไก่ เป็ด นกชนิดต่างๆ และ สอง จำพวกบินไม่ได้ ส่วนใหญ่จะมีปีกขนาดเล็กมาก เมื่อเปรียบเทียบกับขนาดของลำตัว จึงไม่สามารถบินได้ การเคลื่อนที่จะอาศัยขาเดินและวิ่งอย่างรวดเร็ว นกที่บินไม่ได้ โดยธรรมชาติเท่าที่มีเหลืออยู่ในโลกปัจจุบันนี้ ได้แก่ นกกระจอกเทศ นกอีมู นกเพนกวินสายพันธุ์ต่างๆ ตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มนก เช่น นกแก้ว เป็ด ไก่ ห่าน หงส์ นกเพนกวิน นกกระจอกเทศ เป็นต้น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนก นักเรียนได้สังเกตและได้รับข้อมูลมามากมายเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ครูบุ๋มคิดว่าเรามาร่วมกันสรุปเกี่ยวกับลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนกกันดีกว่าค่ะ
ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนก หนึ่ง ลักษณะผิวหนัง ร่างกายปกคลุมด้วยขนเป็นแผง สอง การเคลื่อนที่ เคลื่อนที่โดยการเดิน กระโดด วิ่ง หรือบิน บางชนิดสามารถว่ายน้ำได้ สาม การหายใจ หายใจโดยใช้ปอด สี่ แหล่งที่อยู่อาศัย ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก ห้า การออกลูกและการวางไข่ สัตว์กลุ่มนี้ออกลูกเป็นไข่และวางไข่บนบก หก อุณหภูมิของร่างกาย อุณหภูมิในร่างกายคงที่ไม่เปลี่ยนไปตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมที่อาศัย จัดเป็นสัตว์เลือดอุ่น เจ็ด การเลี้ยงลูก สัตว์กลุ่มนกไม่มีต่อมน้ำนมสำหรับเลี้ยงลูกอ่อน แต่จะมีการหาอาหารเพื่อนำมาป้อนให้กับลูก
และหลังจากที่เราได้สรุปความรู้เกี่ยวกับลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนกแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ ครูบุ๋มว่าเรามาทบทวนและตรวจสอบความรู้ด้วยเกม Yes or No ใช่หรือมั่ว ชัวร์หรือไม่กันดีกว่าค่ะ ซึ่งเกมนี้จะเป็นการทบทวนเกี่ยวกับลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนกนั่นเองค่ะ ไปกันเลย
Yes or no ใช่หรือมั่ว ชัวร์หรือไม่ ในการเล่นเกมนี้นะคะครูบุ๋มจะมีข้อความที่บ่งบอกถึงลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนก แต่จะให้นักเรียนช่วยกันตรวจสอบว่าข้อความดังกล่าวนั้นถูกต้องหรือไม่ ไปรับชมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ลักษณะของสัตว์ในกลุ่มนกคือ มีสองขา มีเกล็ดที่ขาและนิ้วเท้า มีปีกหนึ่งคู่ ร่างกายปกคลุมด้วยขนเป็นแผง ปากเป็นจะงอย ไม่มีฟัน ข้อความดังกล่าวถูกต้องหรือไม่คะ ถ้าถูกต้องตอบ yes ไม่ถูกต้องตอบ no ซึ่งคำตอบข้อนี้ก็คือ yes นั่นเองค่ะ สอง สัตว์ในกลุ่มนี้เคลื่อนที่โดยการเดิน กระโดด วิ่งหรือบิน แต่ไม่สามารถว่ายน้ำได้ ข้อความดังกล่าวตอบ yes หรือ no คะ ใช่แล้วค่ะ ตอบ no นั่นเอง เพราะว่ามีสัตว์บางชนิดในกลุ่มนี้สามารถว่ายน้ำได้ เช่น เป็ด ห่าน หงส์ นั่นเองค่ะ ข้อที่สาม สัตว์ในกลุ่มนี้ออกลูกเป็นไข่ มีทั้งบินได้และบินไม่ได้ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนบก ข้อความดังกล่าวต้องตอบ yes หรือ no คะ เก่งมากค่ะ ตอบ yes นั่นเอง ข้อที่สี่ ตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มนี้นั่นก็คือ นกแก้ว เป็ด ไก่ ห่าน หงส์ นกเพนกวิน นกกระจอกเทศ ข้อความดังกล่าวตอบ yes หรือ no คะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือตอบ yes นั่นเอง หลังจากที่เราได้สรุปความรู้เกี่ยวกับลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนกแล้วเรียบร้อย นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่ากลุ่มนกนี้มีลักษณะเฉพาะอย่างไรบ้าง แต่ถ้าหากนักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจ หรืออยากศึกษาความรู้เพิ่มเติม นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบสรุปความรู้เรื่องลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนกได้ตามชื่อไฟล์นี้เลยนะคะ และสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนกแล้วใช่ไหมคะ ครูบุ๋มมีใบกิจกรรมให้นักเรียนทำค่ะ โดยนักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรม เรื่องลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนกได้เลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนไม่สามารถดาวน์โหลดหรือปริ้นออกมาได้ นักเรียนสามารถเขียนใส่ในกระดาษ เอ สี่ ได้เช่นกันค่ะ ขั้นตอนการทำใบกิจกรรม ให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลสัตว์ในกลุ่มนกที่นักเรียนสนใจ พร้อมกับติดภาพหรืออาจจะวาดภาพก็ได้ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนอธิบายลักษณะสำคัญที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มนก โดยให้บันทึกลักษณะสำคัญ การเคลื่อนที่ การหายใจ และที่อยู่อาศัย หรืออาจจะเพิ่มเติมลักษณะของผิวหนังหรือจำนวนขาก็ได้ค่ะ
และถ้านักเรียนคนไหนทำใบกิจกรรมเสร็จแล้วเรียบร้อย นักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปใบกิจกรรม และส่งกลับมาในแพลตฟอร์มของโรงเรียนตามวันและเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ
ในบทเรียนนี้ไม่มีการบันทึกลงในหนังสือเรียนนะคะ หากนักเรียนทำใบกิจกรรมที่เป็นการบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อย ให้ส่งในแพลตฟอร์มของโรงเรียน ภายในวันที่ หก เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนะคะ
สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้วันนี้ ครูบุ๋มขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนและทำกิจกรรมกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูบุ๋มขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ